หลังจากที่แฟนคลับให้การต้อนรับผลงานของกันนภัทรอินใจเอื้อกันอย่างท่วมท้น ไม่ว่าจะเป็นผลงานจากอัลบั้มกันเอง ผลงานละครเรือนแพเอาใจแฟนคลับกันอีกครั้งกับคอนเสิร์ตที่แฟนคลับถามถึงมาตลอดค่ะ กับคอนเสิร์ตเดี่ยวเต็มรูปแบบครั้งแรกในชีวิต ถึงไหนถึงกัน และวันนี้เรามีเบื้องหลังการถ่ายทำโปสเตอร์ และสปอตโปรโมทคอนเสิร์ตถึงไหนถึงกันของกันนภัทรมาฝากแฟนคลับกันค่ะ
ถ้าอยากชิดกันทำไมไม่บอก ง่ายออกพูดมาจะได้หรือเปล่า อยากกระแสให้กระแสไม่ต้องมัวกระเซาขอ
ผมวันนี้ก็มาถ่ายโปสเตอร์แล้วก็ spot ครับผมในการโปรโมทครับคอนเสิร์ต ครั้งแรกในชีวิตของกันนะครับผมก็คือคอนเสิร์ตถึงไหนถึงกันคอนเสิร์ตครับสำหรับคอนเซปต์ของคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับผมก็จะเป็นความวาไรตี้ครับแล้วก็เป็นการมอบความสุขแบบหลากหลาย แบบไม่จำกัดของกันด้วยนะครับผมซึ่งจะบอกว่า ภูมิใจมากๆครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกด้วยที่กันได้มีโอกาสมีคอนเสิร์ตเดี่ยวนะครับแบบเต็มรูปแบบเป็นของตัวเองครับแล้วก็ จะบอกว่า ตั้งใจมากๆกับกับคอนเสิร์ตนี้นะครับผมแล้วก็หวังว่า หลายๆคนคงจะ ให้การตอบรับที่ดีกับกับกับการที่จะมาร่วมดูคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็จะบอกว่าความหลากหลายเนี่ยนะครับมีทั้งความหลากหลายในเรื่องของเพลงครับแล้วก็ความหลากหลายของแขกรับเชิญนี่จะบอกว่าเลยว่าเป็นเซอร์ไพรส์มากๆซึ่ง รับรองว่าถูกใจทุกคนแน่นอนครับ
คบกันมานานแล้ว อยากเปลี่ยนจากเพื่อนเป็นคนรู้ใจ แค่กระซิบมาเบาๆได้ไหม จะมอบใจให้เธอทันที
ภูมิใจครับภูมิใจแล้วก็รู้สึกรู้สึกดีใจมากๆที่พี่บอยแบบว่าให้ให้โอกาสกันนะครับในในการที่ได้มีคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกของตัวเองเพราะว่าก็ยากมากๆครับกับการที่ศิลปินคนหนึ่งจะได้มีโอกาสมีคอนเสิร์ตเดี่ยวนะครับแล้วก็หนึ่งในนั้นเป็นโอกาสของกันแล้วก็กันก็จะพยายามทำหน้าที่นะครับแล้วก็แล้วก็โอกาสที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุดแล้วก็อยากให้แฟนๆทุกคนนะครับผมได้เห็นว่าการเติบโตของเด็กคนหนึ่งที่เมื่อก่อนนี้นะครับผมเคยมีความฝันว่าอยากเป็นนักร้องแล้วก็พอวันนี้เนี่ยได้ก้าวมาเป็นศิลปินได้ทำงานที่ที่ที่กันรักมาตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ วันนี้มีคอนเสิร์ตเดี่ยวแล้วครับอยากให้ทุกคนได้ติดตามแล้วก็ สัญญาว่าจะผลิตผลงานดีๆให้ทุกคนได้ได้ชมต่อไปครับแล้วก็จะบอกว่า ความสำคัญนะครับของคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับผมเป็นเป็นสิ่งที่กันตั้งใจมากๆแล้วก็เชื่อว่าทุกคนก็คงจะรอติดตามกับครั้งแรกของกันนะครับผมอย่าลืมนะครับผมวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ครับผมเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของกันนะครับจัดขึ้นที่พารากอนฮอลล์ครับแล้วก็จะมีการเปิดให้จองตั๋วบัตรกันได้นะครับวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมครับก็ จองได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับ
คบกันมานานแล้ว อยากเปลี่ยนจากเพื่อนเป็นคนรู้ใจ
ค่ะใครที่เป็นแฟนคลับของกันไม่ควรพลาดกับคอนเสิร์ตเดี่ยวเต็มรูปแบบครั้งแรกในชีวิตของกันนภัทรอินใจเอื้อนะคะ ที่กันทั้งซ้อมร้องซ้อมเต้นอย่างหนัก และทุ่มเทกับคอนเสิร์ตในครั้งนี้ค่ะติดตามและให้ กับคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกถึงไหนถึงกันนะคะ